Shut up and sit down.
ขี่อย่างไรให้สนุก ขี่อย่างไรให้ปลอดภัยนะฮะ ต้องขี่ด้วยเทคนิค ต้องขี่ด้วย basic นะฮะ ตรงนี้สำคัญที่สุด สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Enduro นะฮะ วันนี้เรามาเจอกัน ในรูปแบบการขี่ Hard Enduro นะฮะ การข้ามขอนไม้ขนาดใหญ่นะฮะ ท่อนตรงขนาดใหญ่นะครับ ประมาณ นี่นะฮะ80 เกือบถึง 1 เมตรนะฮะ การข้ามอุปสรรคพวกนี้เนี่ยฮะต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่า Double Blip นะครับ การ Double Blip เนี่ยคือนะฮะ Double คือ2นะครับ1ขั้นตอนที่ 1 คือการยกล้อหน้า ชน ไม้ด้านบนนะฮะอันดับที่2คือล้อหลังจะข้าม ทีนี้เนี่ยขั้นตอน การที่จะทำกระบวนการพวกนี้เนี่ยเราไปดูกัน ว่าจะทำยังไงนะฮะผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ นะฮะระยะชนคือระยะนี้นะครับ นะฮะการกระโดดจะเกิดขึ้นหลังจากการชนนะฮะการชนคือเรียกว่าครั้งที่1ล้อหน้าลอยชนนะฮะใช้คลัตช์ใช้ ตัวในการ ทบนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าแบบไหน เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูการทดสอบนะฮะ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยฮะจะต้อง กระทำ ตามกระบวนการที่อธิบายไว้เบื้องต้นนะฮะ อันดับ1ชน อันดับ2กระโดดนะฮะการกระโดดการใช้คลัตช์ใช้คันเร่งจะเกิดภายในเวลาเดียวกันนะฮะ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ การสปรินต์ ล้อหลังจะเกิด แรงกระชากอย่างรุนแรงนะฮะลอยนะฮะขึ้นมาแตะของไม้ส่วนของไม้ประมาณเกิน 50% นะฮะสมมุติว่าเป็นความสูงระดับนะฮะ1 เมตรก็จะลอยขึ้นมาแตะประมาณ50ขึ้นมาเกือบถึงขอบนะฮะการกระโดดได้สูงไม่สูงเนี่ยเกิดอยู่กับ ความชำนาญของผู้ขับขี่การกระทำบ่อยๆนะฮะ การกระทำซ้ำๆนะฮะจนเกิดความเคยชินนะครับ เทคนิคเหล่านี้เนี่ย สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะฮะเมื่อเจออุปสรรคในป่า ซึ่งการขี่ Enduro อย่างเราเนี่ยฮะเจอบ่อยมากนะฮะไม้ขนาดใหญ่ไม้ล้มเนี่ยฮะนะฮะหรือแม้กระทั่งการข้ามขั้นบันไดที่เป็นหินนะครับ เทคนิคพวกนี้เนี่ยสำคัญมากนะฮะในการกระโดดข้ามนะครับ ขี่อย่างไรให้สนุก ขี่อย่างไรให้ปลอดภัยนะฮะต้องขี่ด้วยเทคนิคต้องขี่ด้วย basic นะฮะตรงนี้สำคัญที่สุดนะฮะ ลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับ สวัสดีครับ